เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตรวจความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสะพานข้ามห้วยโรคีบ้านสะเนพ่องหมู่ที่หนึ่งตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งจะแล้วเสร็จก่อนฤดูฝนจะมาถึง เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นายปวัตร์ นวมรัตน์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมด้วยร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนายสุทธิพรศิวเวชพิกุลนายอำเภอสังขละบุรีนายสมชายวุฒิพิมลวิทยานายกองค์การบริหารส่วนตำบลไล่โว่นายสุภกฤษกลั่นประเสริฐหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรตะวันตกและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเดินทางด้วยรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อไปยังพื้นที่บ้านสะเนพ่องหมู่ที่หนึ่งตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก เพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสะพานเหล็กข้ามลำห้วยโรคีบริเวณหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าบ้านสะเนพ่องซึ่งสะพานแห่งนี้สร้างข้ามลำห้วยโรคีเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้สัญจรยามเจ็บป่วยระหว่างโรงพยาบาลเนื่องจากในหมู่บ้านสะเนพ่องไม่มีสถานพยาบาลรวมทั้งขนส่งพืชผลทางการเกษตรและการเดินทางเข้าออกของครูนักเรียนและศูนย์ราชการต่างๆในการเข้ามาทำงานในพื้นที่เนื่องจากที่ผ่านมาเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนไม่สามารถใช้รถยนต์เดินทางเข้าหมู่บ้านได้เนื่องจากสะพานเดิมที่มีอยู่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการเดินเท้าและรถจักรยานยนต์เท่านั้นการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านต้องนำรถยนต์มาจอดไว้ริมน้ำโรคีและเดินทางด้วยเท้าหรืออาศัยรถจักรยานยนต์รถยนต์ของชาวบ้านอีกต่อหนึ่งเป็นความยากลำบากโดยเฉพาะเมื่อเกิดปัญหาสำคัญสำคัญเช่นน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่บ้านสะเนพ่องทำให้การเข้าพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนมีความยากลำบากและไม่ทันต่อสถานการณ์จึงเป็นที่มาของโครงการเพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชนและส่วนราชการในพื้นที่โดยสะพานแห่งนี้มีความยาว ห้าสิบสอง เมตร ความกว้าง สี่ เมตร เป็นสะพานเหล็กเสริมคอนกรีตออกแบบให้รองรับน้ำหนักได้ไม่น้อยกว่า แปด ตัน บ้านสะเนพ่องมีประชากรทั้งหมดที่มีสัญชาติไทย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนจาก สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครอบครัว ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตรมีโรงเรียนประถมหนึ่งแห่ง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ศูนย์ทรเวช มีศูนย์เด็กเล็กก่อนเกณฑ์ของอบต.ไล่โว่หนึ่งแห่ง มีศูนย์การเรียนรู้ชุมชนศรีสุวรรณสะเนพ่อง วิถีกะเหรี่ยงทุ่งใหญ่นเรศวร ที่จัดการเรียนการสอนในระดับม.ต้นถึงม.ปลาย มีวัดหนึ่งแห่งวัดสะเนพ่อง ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำไร่ปลูกข้าวทำสวน สำหรับความเป็นมาของโครงการก่อสร้างสะพานข้ามลำห้วยโรคีแห่งนี้ เป็นพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รับสั่งให้ดำเนินการก่อสร้างสะพาน เมื่อครั้งที่ท่านได้เสด็จเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า รับสั่งให้จังหวัดกาญจนบุรีดำเนินการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านเสน่พ่อง ทั้งนี้นายสมชาย วุฒิพิมลวิทยา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไล่โว่ได้รับดำเนินงานโครงการจัดสร้างสะพานจากทางจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งตอนนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างโดยการจ้างเหมาบริษัทเอกชนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน กำหนดเสร็จวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ถ้าไม่มีอุปสรรคจะเสร็จภายในอีก หกสิบ วัน